ต้องบอกว่าปัจจุบันนั้นฟุตบอลไทย
ครับผม
นะครับทั้งระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับถ้าพูดถึงเป็นกราฟนี่ก็บอกว่า ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับได้รับความนิยมจากแฟนฟุตบอล
ใช่ครับ
อย่างมากหลายนะทั้ง
มูลค่านี่เป็น หลายล้านมากครับ
ครับผมก็ด
คูรับ
ทั้งในเรื่องของแฟนที่อาจจะเป็นกระแส
ครับ
ทั้งระดับทีมชาติและก็สโมสรนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลมีไอเดียหนึ่ง ก็คืออยากจะ ให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ สมาคมกีฬาฟุตบอลเลย
ครับผม
เพื่อประเมินมูลค่าเลยนะครับ
อืม
ของทั้งไทยลีก
ครับ
ของทั้งทีมชาติไทยนะครับอาจจะเป็นรูปแบบของ การทำวิจัยอย่างละเอียดเลย
อืม
ว่า แฟนฟุตบอลไทย ชอบอะไรบ้างละเอียด มีพฤติกรรมอย่างไรในการดูฟุตบอล่นะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการที่อย่างเช่นทำผลิตสินค้า
ใช ครับ
ใช่ไหมทำให้มันตอบโจทย์ทุกอย่างเกี่ยวกับแฟนฟุตบอลเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของฟุตบอลไทยนะครับ
ใช่ครับ ก็ที่สำคัญคือเรื่องถ่ายทอดสดด้วยนะครับที่จะประเมินมูลค่าตรงนี้ว่ามีเท่าไรบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งสมาคมเองเนี่ย ก็อยากจะได้บริษัทที่มีโพรไฟล์
ครับ
ทำงานกับ อ่า องค์กรระดับโลกอย่างพวก ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ครับ
เป็นต้นนะครับ
ครับก็เอาบริษัทที่เคยทำงานกับ องค์กรฟุตบอลระดับโลกเข้ามาช่วยสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยนะครับก็หลังจากนี้ก็รอดูกันนะครับคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ยก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าต้องมีการ
ครับผม ครับ ครับ
เรียกว่าทำวิจัย
อืม
หาข้อมูลให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะ ผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยให้ตอบโจทย์แฟนบอลมากที่สุดครับ
ครับ